สวัสดีทุกคน คือเมื่อวันก่อนอะใบได้เข้าไปเล่นเกมกับมาร์คมาค่ะ แล้วก็กับโฟนแล้วก็กับแมว แล้วใบมีอะไรตลกตลกๆมาให้ดู <laughs> ทุกคนเห็นไหม <laughs> ดูดิ <laughs> คนอะไรน่ารักชะมัดวิ่งให้ airdrop ทับตุย <laughs> ถ้าเป็นจีโน่ X1 ก็คงจะบอกว่าวายตายโง่ <laughs> แต่เป็นมาร์กไงน่ารัก เอ็นดูจะบิงเงยน่าสงสาร
มึงใครเนี่ย
ใคร
อ๋อตกใจหมดใครวะนั่นโผล่มาจากไหนก่อน อ้าวใบตุยอ่ะเธอยิงมันเธอยิงมันมันเอาเหรียญใบไปโหโผล่มาอย่างกับผีเลย ตอนแรกก็คิดว่าเพื่อน เอาเอาเธอหลัง <laughs> แล้วทุกคนดูตอนนี้นะ <laughs> มาร์คสร้างตำนานอีกแล้ว แล้วดูเลือดนาง สู้ชีวิตสุดๆ มาดูกันว่ามาร์คของใบจะรอดไหม
มีจริงค่ะ
เกือบจะเท่อยู่แล้วค่ะบี <laughs> ตายเราเปิดตัวเองสองรอบแล้วนะง่อย